หก ราศี เปิดปาก เปิดรวย ดวงปากเรียกทรัพย์ พูดเป็นเงินเป็นทอง วาจาพาร่ำรวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หก ราศี ดวงปากเรียกทรัพย์ พูดเป็นเงินเป็นทอง วาจาพาให้ร่ำรวย ดวงการเงิน ดวงการงาน ดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปากหาเงิน ดวงปากเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ยิ่งพูดยิ่งรวย ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารหรือการใช้คำพูดบอกเลยว่าลูกค้าเพียบ มีคนอยากจะเข้าเอาเงินมาให้คุณ มีคนอุปถัมภ์คุณจากการพูดทั้งสิ้น ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ บอกเลยว่าใช้ปากให้เต็มที่ วาสนาดี มีเงินมีทองไหลมาเทมาจนร่ำรวยแน่นอนเปิดปากเปิดรวย อ้าปากเรียกทรัพย์ พูดเป็นเงินเป็นทอง ใช้ปากหาเงินได้เยอะ ได้แก่ ราศีมีน ราศีมิถุน ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีธนู หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ